สวัสดีสวีดัด กันด้วยนะฮะ วันนี้ คือ ก่อนที่จะแคสเกมนะฮะ วันนี้จะมาสอน <coughs> โอ้ย เสียงไม่ค่อยดีนะ คือ ทำไมถึงเข้าไปใน Play Store ฮะ เพื่อ เข้าไปโหลดเกมฮะ อ่ะ เดี๋ยวเม้นมาเลยนะ ใช้พิมพ์แฮชแท็กคำว่าอะไรนะ เต้นะ TE นะ และตามที่ชื่อเกมอยากโหลดนะ เกมเสียตังค์นี่พี่ไม่โหลดนะฮะ ขอโทษด้วยที่เกมเสียตังค์ไม่โหลดนะ ขอโทษจริงๆ เพราะผมกระจอกไม่เหมือนใครเขานะ โอเค ไอเกมพวกนี้จะให้โหลดเกมนะแต่เกมไฟใหญ่ๆไม่ค่อยได้นะฮะ ก็ไอเกมแนวเกรียนๆนะ แนะนำมาเลยฮะ เดี๋ยวพี่จะ แคสให้นะฮะ โอเค พี่ฝากแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายน้อง